กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้มากับเกม The Planet Crafter นะครับผมก็จากอีพีที่แล้วนะ
กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Jay Play นะครับผมวันนี้มากับเกม Planet Crafter อีกแล้วนะครับ Crafter เลยนะ
เราก็ได้มาถึงจุดที่ว่าเราสร้าง
<laughs> ก็ เมื่อกี้ผมไป ยานด้านบนมานะ
เครื่องปล่อยยานนะครับผมนะผมก็ได้วนกลับไปที่ยานต่างๆที่เราไปค้นพบมานะครับเพื่อเอาของกลับมานะ
ก็เพื่อจะ เอาเจ้าอลูมิเนียม มาตุนไว้นะครับ เพราะว่า มันจำเป็นมากๆในอนาคตเลยนะ
เพราะตอนนี้แร่ที่สำคัญที่สุดในการใช้
เราต้องใช้เพื่อ ผลิตของหลายอย่างมาก
เพื่อ สร้างสิ่งต่างๆนะครับผมมันคืออลูมิเนียมนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้อง คำนวณว่าอันไหนจำเป็นก่อนนะครับ
ชิ้นสำคัญคืออลูมิเนียมก่อน
ก็เลย
แต่ว่า
ต้องค่อยๆทำไปเนาะ
สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือยูเรเนียมและก็
ตามสภาพของตัวเกม
อิริเดียม ยูเรเนียมจะเป็นด้านพลังงานครับผม
ว่า อันไหนจะ
ส่วนอิริเดียมเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับเช่นแลบหรือว่า
ทำก่อนทำหลัง เอ่อแล้วก็ถ้ำข้างๆไอ้ยานที่อยู่ตรงนั้นนะครับ มันบอกว่า
พวกตัวขุด
อ่ามันจะเริ่มละลาย
ที่ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็
ก็ต่อเมื่อความร้อนเราถึง
อุปกรณ์วิจัยอะไรต่างๆ ก็ต้องใช้อิริเดียมเป็นส่วนประกอบ
หนึ่งร้อยเอ็นเค ผมก็ไม่รู้ว่า เอ็นเคคืออะไร
แล้วก็แร่สำคัญก็คือออสเมียมครับผม
อ๋อเราถึงแล้วครับแต่ว่ามันยังร้อนไม่พอนะ
ก็ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับผมสิ่งที่เราช้ามากๆเลยนะครับ
น้ำแข็งตรงถ้ำตรงนั้นยังไม่ละลาย
ก็คือค่า heat นะครับคือค่าความร้อนนะ
ตอนนี้ เราจะเข้าสู่
ก็ตอนนี้เราอยู่ในสภาพอากาศที่เมฆ
stage ของ ฝนแล้วนะครับผม มันตกไปรอบนึงแล้วแหละแต่ผม
ไปสู่ฝนนะครับผมสู่ rain นะ
บันทึกไม่ทันเพราะว่ามัวแต่วุ่นวายกับ
ก็ อี พี นี้เราต้อง
ระบบ
ออกสำรวจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ของ
เพื่อหาของเพิ่ม
ที่เราอัดเกมอยู่
ตอนนี้ผมก็ขนพวกแร่
ผมเพิ่งรู้ครับว่ามันต้องแยกการทำงานเนาะให้
อลูมิเนียม มาเยอะพอสมควร
ซี พี ยู ผม
แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมผมก็ไปขนกลับมาเท่าที่ขนได้เนาะ
เป็นตัวอัด แล้วการ์ดจอเป็นตัวรับเกม มันจะทำให้
ซึ่งตอนนี้ เรามีแร่อิริเดียมยังไม่เพียงพอต่อการทำ
เสถียรนะครับผม ก็ถือว่า พลาดแล้วกัน
ฮีเตอร์
อี พี ที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ
tier สาม
ถ้ามันดีหรือไม่ดียังไงก็
เพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้อุปกรณ์เยอะอยู่ครับ
ติชมกันได้ครับผมเข้าใจอยู่ อ่ะทีนี้
เราก็ต้องสร้างของเยอะ
ผมปลดไบโอโดมมา มันจำเป็นอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมเล็งตัวนี้ไว้ครับ
ครับผมก็ตรงนี้ก็
อ่ามันชื่อ Glass Bedder มันจะทำให้มีต้นหญ้าปะ
ต้องไปต่อ ทำ grass spreader นะครับผม
แมกนีเซียมแล้วก็
เราใช้น้ำสองแมกนีเซียม
น้ำสองขวด
อลูมิเนียม แล้วก็
แมกนีเซียมแล้วน้ำสองขวดอ่าเอา
ต้นไม้ ที่เป็น
นี่เก็บก่อน
เลอม่าปะใช่ไหมอ่านว่าเลอม่า
ผ้าเก็บครับ ผ้าก็จำเป็นนะ
น่าจะใช่ครับ ก็เก็บของก่อนเนาะ ดองไว้เยอะก็ไม่ดีโอเค
อ่าไปเอา
ต้องไปหาของที่ขาดไปครับผม
น้ำแข็งอีกหนึ่ง แล้วก็ใช้อะไรนะ
มันต้องใช้แมกนีเซียมใช่ไหม
แมกนีเซียม
แมกนีเซียมมีแล้ว
โอเค ไปเอาน้ำแข็งหนึ่งก้อนมีไหมนะ
แล้วก็ สร้างตรงไหนดี
แข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
เอ่ม ต้องไปเอาของเพิ่มใช่ไหม
ไม่ใช่ละลายหมดแล้วนะเลย
น่าจะต้องน้ำแข็งอีกหนึ่งไหม
มันเลย
เพราะเมื่อกี้มันต้องทำน้ำสองกระบอก
หน้าน้ำแข็งมาแล้วด้วย
พอเข้าสู่
นี่ครับ
อ่าพื้นที่ที่มีฝนแล้วเนี่ยน้ำแข็งหายากอยู่นะ
มีให้หน่อยเถอะ
ว่าไปเรื่อย
ละลายหมดจริงๆซะมากกว่า
หาแบบ หาไปเถอะ ไม่เจอสักที
ไม่นะ
ตาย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  ดูดิ
เฮ้ย
ค้นหาตั้งนานยังไม่เจอเลย
ไม่มีจริงๆนะ
เดินรอบรอบอะไรนะ รอบเมืองเรามีอยู่มีอยู่
มีมีมีก้อนหนึ่ง
โอเคครับผมได้
โอเคครับ ก้อนเดียวก็เพียงพอ
น้ำแข็งมาทำน้ำกินแล้ว
เราจะได้ผลิต
โอเคไปไปไป
glass spreader ผมจะเจอเก็บไป
เก็บเผื่อไว้หน่อยก็ดี
ตุนไว้ดีกว่าเพราะว่า
โอ้ได้หลายก้อนเลยเว้ย
ถ้าไม่มีน้ำแข็งตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากแน่นอน
ไม่เก็บไม่ได้ติดติดติด โอเค
โอเคครับ
เอ้ยมีก้อนอ๋อ inventory full ครับเป๋าเต็ม
โอเค inventory full ทั้งหมด
ไปไป
ก็
เปลี่ยนน้ำแข็งเป็นน้ำสองก้อนครับ
ถามว่าใช้ ซี พี ยูรันมันจะไอ้นี่ไหม ก็มันแยกการทำงานเนาะมันก็จะ
น่าจะช่วยได้
มีข้อดีอย่างหนึ่งก็
สร้าง grass spreader นะครับเป็นการ
คือ เวลาเราแหลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปลูกหญ้าในเขตของที่
มันก็จะแหลกตามสภาพของมันเองนะครับ มันไม่ได้แหลก
เราทำได้นะครับ โอเคไป
การ์ดจอนะเพราะการ์ดจอถ้าทำงานโดยการบันทึกไปด้วย
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนะ
แล้วก็
มันต้องเปลี่ยนอะไรวะ
เล่นไปด้วยเนี่ย คือแบบ
เปลี่ยนน้ำแข็งเป็นน้ำเออ
มันล็อกอะบอกเลย
เปลี่ยนน้ำแข็งเป็นน้ำสองกระบอกครับ
นี่ขนาดว่าใช้ซี พียูตัวดีอยู่ก็ยังคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะครับ
ฟึบเรียบร้อย เสร็จปุ๊บขาด
เพราะฉะนั้นเราก็
อ่า ต้นไม้ที่เป็นเลอม่า
เล่นเท่าที่เล่นได้ ซีดเลยมาก
นี่ไง seed เลอม่า
อุ้ยน้ำเต็ม
ของเต็มของเต็ม
อ่างั้นฝากน้ำแข็งไว้
เอาน้ำแข็งเก็บไว้
น้ำแข็งสามก้อน
โอเค เอาเลอม่ามา โอเคไปตั้ง
ซีดเลยมากมา
grass spreader กันเถอะ
เอ่อ spreader นี้น่าจะไว้ข้างนอก
ได้แล้วด้วยเออ เอาแถวไหนดีวะ
ชัดเลย โอเค
เดี๋ยวนู้นเอาแถวนู้นดีกว่า
เรามาปลูกป่ากันเถอะ
นี่คือเขตวงกว้างของการปลูกเขาเลยนะครับ
ตรงนี้เลย
นี่
อ่ะ
เรียบร้อย <laughs> เอ้า
ไฟฟ้าหมด
ไฟดับเฉยเลย โอ้ตาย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 
เฮ้ ยขยันหมดอ่ะ
เปลืองไฟโคตรๆ
เราไม่อยากใช้นี่ด้วย
ขาดซิลิคอน
งั้นไปเอาซิลิคอนแล้วก็ใช้
ให้ตายเถอะ
panel ธรรมดาก่อนแล้วกัน
ไฟฟ้ามันไม่เพียงพอ เราไม่มียูเรเนียมถ้ามียูเรเนียมนี่คือแบบ
เอ่อซิลิคอนซิลิคอน
สบายเลยนะ บอกเลย
เออมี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 
เอ้ย นี่ไง ซิลิคอน
โอเคครับ solar panel
ถ้าตอนนี้พลังงานเราพอเนี่ย โอ้โหเราสร้างได้แบบคุ้มค่าแน่นอนแต่ว่า
เพิ่มไปก่อน พอปะก็ไม่รู้
อันนี้นี่สร้างไปก็เท่านั้นครับ
ไม่น่าพอมันไม่กลับมา
ของไม่เพียงพอ ขาดอีก
สองร้อยสามสิบโอ
ห้ากิโลวัตต์ถึงจะทำงานได้
ต้องการอีกห้า
เพราะฉะนั้นต้องทำอีกหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งผลิตได้สิบ
วิวเทอร์ไบน์มันได้หน่อยเดียวเอง
สอง หนึ่งจุดสอง
เพราะฉะนั้นต้องทำ
เอ่อ
นี่แหละครับ
มีเลย
ความจริงอะถ้าทำนิวเคลียร์ก็จบแต่ว่าเรายังไม่มียูเรเนียม
ผลิตอีกเครื่องหนึ่งทั้งนั้นอ่ะ จะพอ
เพราะฉะนั้นต้องไปเอาของทำโซลาร์พาเนลธรรมดาอีกหนึ่งอัน
อืม โคบอลต์สองซิลิคอนหนึ่ง ไป
ไปตะเวนหา ตื้อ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 
ตั้งไปก็ลืมนึกถึงนะว่ามันใช้ไฟ
โคบอลต์แน่นอน
เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องเอาไฟให้ตัน
คือตอนนี้ทรัพยากรโซนนี้เริ่มจะหาไม่ได้แล้วมันเริ่ม
นั่นนะ ให้ไฟมันเหลือแรง
มันเริ่มจะหายไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะ
โอเค
ต้องเป็นเขตไกลๆจากเรานะครับ
ไอรอน
ถึงจะไปหา ถึงจะหาเจอ
เอ่อแมกนีเซียมยัง
ซึ่ง ในอนาคตอ่ะมันจะมีเครื่องขุดที่เป็น
ต้องการโคบอลต์
ore extractor นะ เป็นตัวขุด
โคบอลต์
มันจะช่วยเราได้ในส่วนหนึ่งที่ว่า
โคบอล ต์
เราไม่ต้องไปเดินหาครับ แร่มันก็จะอยู่กับเราเนี่ยแหละ
ซิลิคอน อุ้ย
เราก็มีหน้าที่แค่
โอเค
อ่า เก็บมาแล้วก็เอาไปเข้าคลังไว้ครับ
ซิลิคอน โคบอลต์
แร่ต่างๆก็จะอยู่กับเราเนี่ยแหละ ฉะนั้นเราต้องเซฟ
โคบอลต์
ของช่วงนี้ไว้ก่อน
เอ่อ
ทำเท่าที่ทำได้เนาะ
โอเคได้สองอันน่าจะพอ
เพราะว่า อ่า
ตึ๊ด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 
อาจจะต้องย้ายถิ่นฐานด้วย เพราะว่า
ไม่ต้องเตือนว่า low power นะ
เท่าที่ผมจำได้ตอน เล่นตอนนั้นนะที่ว่าพอมาตั้งหลักตรงนี้ปุ๊บอ่ะ
ผมไม่อยากหยุดนานหรอกบอกเลย
มัน
อี พี นี้เราต้องทำอะไรยัง
พอน้ำมา <laughs> มันจม ตรงนี้ที่เราอยู่จมนะ
แต่ตอนนี้เปลือง solar panel มากบอกเลย
ครับผมซึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนิดนึง
โอเค กลับมาทำงานแล้วเพิ่มไปอีกอันนึง
ไม่รู้ว่าย้ายอีพีใดแต่ได้ย้ายแน่ๆครับผมโอเค
เพื่อความชัวร์นะให้ทุกอย่างทำงาน
พลังงานกลับมาแล้วเราไปดูกัน grass spreader เราทำงานยังไง
ไปดูกันมันปลูกป่าแล้ว มันปลูกป่าแล้วอู้มีฝนตกแล้วด้วย
โอเคมีน้ำแล้ว เอาเรื่อง ต้องใช้เวลาสักพักนะครับถึงจะมีต้นหญ้าเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะว่า
ตอนนี้เราได้เพิ่มหนึ่งร้อยแปดพีพีคิว เลยนะครับผม
เขาปล่อยน้ำต่อเนื่องนะ
ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะบอกเลย
งั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับ ว่าจะมีหญ้าขึ้นให้เห็นบ้างหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่ว่า
เป็นการปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับ
จะได้มาเพิ่มเรื่อยๆนะ อันนี้เครื่องเดียวเนี่ย
ก็ ถือว่าดีครับมันเพิ่มออกซิเจนแบบ
ออกซิเจนเพิ่มขึ้นแบบ หลายเท่าอ่ะ
หนึ่งร้อย พี พี คิว เลยนะ
ถือว่ามันกินไฟไปสิบสามกิโลวัตต์นู่นนะ
คือแบบเยอะ เยอะพอสมควรเลย เราก็ได้ออกซิเจนเพิ่มอีกรัวๆนี่มาแล้ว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 
ตอนนี้เรารอหญ้าขึ้นนะครับ เห็นเขียวๆยัง เห็นเขียวๆยังนี่
เป็นเขียวๆเห็นไหมเออ
โอ้เขียวออกมาเลยครับผม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เราจะมีหญ้าขึ้นแล้วฝนตกหนักมาก
เพราะฉะนั้น ช่วงนี้อะผมมันก็จะเป็นช่วง
ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมาก
เหมือน
ทะลุหลังคาผมเลยทีเดียว
ยุคแรกของโลกนะครับ ที่ว่าได้ของ
โอเค
ได้ได้น้ำมาพอน้ำมาปุ๊บก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนาะ
ทีนี้นะครับผม เราเหลืออลูมิเนียมอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็ต่อไปเดี๋ยวเราต้องดูว่า
เจ็ดก้อน
เราจะทำอะไรต่อ
ต้องดูว่าทำอะไรสำคัญที่สุด
เหลืออะไรวะ
ผมคิดว่า nuclear reactor นี่ก็สำคัญอยู่นะ
อันนี้ nuclear reactor
เพราะว่าเราต้องการไฟใช่ไหม
ยูเรเนียม rod
เรามียูเรเนียม rod อยู่แท่งหนึ่งป่ะ
หนึ่งเส้น
ใช่ เพราะฉะนั้นทำ
แล้วก็
super alloy
ใช้อะไรมั่ง
สามก้อน
น้ำสอง แล้วก็
อืม
เป็น super alloy สามก้อนครับ
คุ้มไหม วะ คุ้มแหละ เพราะว่า
ของมันไม่ได้หายากนะแต่
เราต้องการไฟใช่ไหม
ยูเรเนียม rod อะต้องใช้
อืม
ไอ้ก้อนเขียวๆว่าเก้าก้อนเพื่อสร้างหนึ่งเส้น
โอเค เอาก็เอา ถ้างั้นต้องรวบรวมแร่
มันก็เลยใช้เวลาเยอะพอสมควร
เพิ่ม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อลูมิเนียม
หาของที่มัน
สามก้อน
เหมาะเจาะกันมารวมกันครับผม
เก็บไว้แค่สาม
ก็ super alloy ตอนนี้เราสร้างเองได้นะ เพราะฉะนั้น
สาม
มันใช้สามก้อนเดี๋ยวนะ
ไอรอน สอง
เดี๋ยว super alloy ไว้สาม
ต้องมาได้เก็บทุกธาตุเลยนี่หว่า
เราก็ต้องไปฟาร์มของเพิ่มครับอย่างละสามก้อนนะ
ก็ต้องทำ super alloy นะครับเดี๋ยว
ใช้แร่หกชนิดครับผม อลูมิเนียมแมกนีเซียมซิลิคอน
ถ้าน้ำแข็งตรงละลายอ่ะเราได้พวกตัวขุดมา
ไอรอนไทเทเนียมแล้วก็แมกนีเซียมครับ
เราก็จะเก็บ แล้วก็ทำพวก
ก็ถือว่า
ตัวขุดไว้เยอะๆ
ครบองค์
แมกนีเซียม ต้องการอีกหนึ่ง
ได้อย่างละสามก้อนก็สามารถ
แมกนีเซียม
ทำ
ต้องการอีกสอง ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องใช้สามใช่ไหม
super alloy ได้สามก้อน เราก็จะได้พลังงานนิวเคลียร์มา
ไทเทเนียมสาม
หกสิบกว่าวัตต์
โอเค
โดยอย่างต่ำเลยนะ
เช็คแมกนีเซียมสามแล้วไทเทเนียมกันอีกสอง
ซึ่งมัน สบายขึ้นเยอะเลยอะเราไม่ต้องสร้างโซลาร์พาเนลเยอะ
อืม
แต่ทีนี้เราก็ต้องเสียยูเรเนียม rod ไปเรื่อยๆ
วนไปเรื่อยๆครับ อากาศเรามีเยอะ
แต่ถ้าเราจะสร้างของก็ต้องมีกำลังไฟฟ้า
ไอรอนอีกหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเรา
อุ้ย พื้นดินเริ่มไม่นี่แล้วนะ
ทำแต่ตั้งแต่แรกอะเราก็จะรู้สึกไม่เสียดายของครับ
พื้นดินเริ่มชุ่มชื้นแล้วนะครับผม ซิลิคอนต้องการสาม
โอเคใกล้ครบแล้วล่ะ เอ่อเอาอะไรก่อนวะเนี่ย
ซิลิคอนใช้สามนู่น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 โอ้เต็มเลย
แมกนีเซียมอ่ะ
ปึ๊บเก็บของ
ซิลิคอน เก็บของที่คนเก็บครับ
แล้วก็ไทเทเนียม
ไทเทเนียม เมื่อกี้มันมีก้อนเดียว
อีกก้อนหนึ่ง
ขาดอีกก้อนหนึ่ง
โคบอลต์ด้วย
ไทเทก้อน โคบอลต์
โคบอลต์อีกหนึ่ง
หาง่ายอยู่หรอก ไทเทเนียมก้อนที่สาม
เก็บไป
โคบอลต์
โอ้โคบอลต์
ก้อนที่สอง
เกิดทำเงี้ยงหินแล้ววะเนี่ย
รออีกก้อนหนึ่งก้อนที่สาม
โอเค
น่าจะครบแล้วครับ หกชนิด
สามอย่างครบ
หกชนิดสามก้อนก็จะได้
นี่แหละที่เราต้องการครับผม
super alloy สามก้อนเช่นกัน
ก็ ไม่ได้มีอะไรดีมาก แต่ว่า
ก็ความจริงอะไปหาตามซากยานก็ได้นะ
ค่อยๆทำ
แต่ว่าเราขี้เกียจเดินทาง
ไปเรื่อยๆถูกต้องแล้ว
เราก็เลยใช้วิธีนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้า
นี้ต้องการไฟเนาะเพราะฉะนั้นเราได้ไฟมาก็ถือว่าคุ้ม
เรามีเครื่องขุดปุ๊บเนี่ย เราก็จะเก็บแร่
ทำ nuclear reactor อีกหนึ่งเครื่องนะครับ
มาแยกไว้แล้วเราก็จะทำ superalloy เก็บไว้เรื่อยๆครับผมเพราะว่า
จะต้องปลด ของบางอย่างทิ้งแต่ว่า
มันจำเป็นในการสร้างในอนาคตอย่างมากเราต้องมี
ตอนนี้ อะไรผลิตไฟได้เอาให้หมด
superalloy เยอะขึ้น เยอะๆเลยแหละ
ต้องขึ้นไปทำ
โอเค เราต้องขึ้นชั้นสองครับ
super alloy
ไปทำ
อืมมา
superalloy หนึ่งก้อน สองก้อน
สอง
สามก้อน
สาม
จัดไป
หมดตัวกันเลยทีเดียว
เมื่อได้ครบแล้วนะครับผมก็เหลืออีก
ที่ super alloy เนี่ยเฮ้ย
กี่อย่างวะ เดี๋ยว
โคตรเอา
ต้องเช็คดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ยูเรเนียม rod ปะ
น้ำสองขวด
น้ำสอง
ไม่น่าเชื่อว่า
โอเคแล้วก็
ทำอะไรนะ
ยูเรเนียม เป็นแบบเส้น
ทำ nuclear reactor แต่ว่าต้องใช้
ได้แล้ว นิวเคลียร์
น้ำในการ
ชิ้นที่สองวางไปโลด
อันนี้เพื่อเป็นตัว ปรับกระแส
วาง วางตรงนี้แหละเรียบร้อยครับ
เรียบร้ อย
พลังงานไฟฟ้าเหลือแร่แล้ว
เราได้ nuclear reactor อีกหนึ่งตัว
เพิ่มมาแบบว่า
ทีนี้เราก็จะมีไฟท่วมท้นมากครับผม
<laughs> ไม่พอก็ดูไป แต่หมดของก็หมดตัวเลยนะ
ก่อน กินน้ำก่อน
ตอนนี้ของก็หมดตัวเลย
โอเค ไป
โอเค เราก็
ชึบชึบไหน
มาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่กิโลวัตต์
กิโลวัตต์ที่เหลือใช้นะ
ก็มาดิครับ
แล้วแหละ บอกเลย
ทำไว้แม่งเผื่อๆเลยเพราะว่าเรายังไม่รู้จะสร้างอะไรดีนะ
ไฟขนาดนี้ถ้าไม่พอเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แต่ความจริงมันต้องใช้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำดูค่าออกซิเจนเราดิพอ
แต่ณตอนนี้ออกซิเจนทำงานเร็วมากแต่ความร้อนทำงานช้ามาก
ใช้ glass spreader แล้วมันวิ่งแบบ
โอเคเราจะทำฮีเตอร์ละ
สุดยอดมาก ถือว่า
เรามีฮีเตอร์
คุ้มแล้วครับ
tier สาม
ส่วน heater tier สามนี่ต้องถ้าจะทำอีกต้องใช้ยูเรเนียมเอ้ย iridium rod
อิริเดียม อืม อิริเดียมเรามี ครบเก้าไหมเท่านั้นแหละ
ต้องใช้แร่เก้าก้อน
ถ้ามีอิริเดียมถึงเก้าก็น่าสนนะ
อีกหนึ่ง แล้วมีอิริเดียมหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนหกก้อน
ทำ tier สามไปเลยก็จบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดก้อน ขาดอีกสองก้อนครับ
มีเจ็ดก้อน
ถึงจะได้ยูเรเนียม rod นะ
ไม่พอใช่
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน จัดสักนิด โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขาดอีกสองก้อนเราก็จะได้
ต้องใช้เก้าก้อนเพื่อทำ rod นะครับ
ยูเรเนียม rod เพราะฉะนั้น
เป็น
เราอาจต้องเดินทางไปที่ถ้ำ
เส้น เพราะฉะนั้น
ที่ผมบอกแหละ ว่าเราจะได้แร่อิริเดียมมาเท่าไหร่นะครับผม
ต้องสละ เครื่องนี้ไหม หรือต้องสละเครื่องข้างบนวะ
หรือว่าทำ เก็บไอ้ฮีเตอร์นี้ก่อนดีกว่า
สละเครื่องนี้ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่มสี่
ได้นะเนี่ยเก็บปุ๊บได้สองก้อน
นี่เพิ่มยี่สิบแปด
เอ้ย เอาเลยดีกว่ามั้ง
ถ้าอย่างนั้น
เพราะว่าทำ tier สามได้มันก็จะดีขึ้น
ต้องสละเครื่องนี้เครื่องหนึ่ง
จัดไป
เราจะได้ขึ้นมาสองก้อน
เรียบร้อยครบแล้วเก้าก้อน
แล้วก็
<laughs> ครบเฉย เออ นั่นแหละ ยอมเสีย
เอาอันนี้ไปทำ rod ให้หมด
ไปไอ้นี่หนึ่งก็ถือว่าคุ้มครับ ไป ไปทำ
โอเคไปทำ rod ไปทำ rod
ยูเรเนียม เอ้ย อิริเดียม ยูเรเนียมเนี่ย อิริเดียม rod นะครับผมเป็นเหล็กเส้นสีสีแดง
เกมนี้แม่งบริหารทรัพยากรขั้นสุด
จะสีเขียวอีกอะ
ได้ iridium rod มาแล้ว
เบอร์จัด โอเคครับ
ก็ได้ iridium rod
ได้มา แล้วทีนี้ tier สามต้องใช้ต้องได้เลยนี่หว่า
ก็สามารถสร้างได้เลย
What the hell มันสร้างตรงไหนได้บ้างข้างนอกได้ไหม
มาไว้ข้างนอกได้ไหม ดูสิ สร้างความร้อนด้านนอกได้ไหม
ลองดิ ไม่ได้ว่ะ
โอ้มันวางข้างนอกไม่ได้
มันต้องวางข้างใน
เวรกรรม
เอิ่ม
กินที่ซะด้วยนะประเด็น
วางไหนดีวะ เอ่อ ตรงนี้ไม่ได้
อืม
งั้นอยู่แม่งตรงนี้แหละ
นี่ก็อยู่ตรงนี้ไปเลยเด่นๆขอมุมหน่อยขอมุมหน่อย
เอาเด่นๆ ไม่ได้ กินที่ เอาไว้ระหว่างกลางได้ไหม ตรงกลางระหว่างห้อง ตรงนี้ก็อืมกินที่เอานี่แหละครึ่งครึ่งเนี่ยน่าจะได้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อืมยากเลยเนี่ยเดี๋ยว เออวางมันตรงนี้แหละ
วางไปโหลดเรียบร้อยครับ
ร้อนๆไปเลยครับ
ค่าฮีเตอร์ก็เพิ่ม
ยี่สิบแปดจี เคครับ
บ้างนะครับแต่ก็เหมือนจะช้ากว่าใครเพื่อนเลยดูเลขดูตัวเลขวิ่งนี่ข้างบนกับข้างล่างคือคนละเรื่องกันเลยนะครับตอนนี้
โอเค วิ่งไม่ทันคนอื่นเขาแต่มันก็วิ่งอยู่นะ ได้อยู่ครับ โอเคเก็บ
นี่เรามีอาหารกิน
เก็บแล้วก็
ตลอดเวลาครับเราไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินแล้วนะ
เรามีอาหาร
เรามีกินตลอดแน่นอนนี่เป็นไงโอ้โห
ตุน แบบ เยอะแน่นอนครับรอบนี้
ทำมาดีครับผม
โอเคเรา
แต่เราต้องสลับกันปลูกแหละต้องมีถั่วมีไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวต้องไปดูครับ
นี่ถือว่าสิ้นเปลืองแล้วนะเราทำ ครบแล้ว ทีนี้เราเหลืออลูมิเนียมอยู่
เรายังไม่ได้เมล็ดมานะ โอเค
เท่าไหร่วะ
ตอนนี้อาจจะต้องไป
เหลืออลูมิเนียมอยู่สี่อัน
ทัวร์ ถ้ำไหม ผมไม่แน่ใจว่า
สี่อันทำอะไรได้บ้างวะ
เราต้องการทำอะไรเพิ่มอีก
ตึ๊ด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 
beacon เนี่ยอยากทำนะแต่ว่า
ทีนี้ก็ต้องรอครับ
Ore Extractor ต้องการแร่ออสเมียมสองก้อน
โอ้อิริเดียมทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรทั้งนั้น
เราก็จะทำได้นะ
ไบโอแมส น่าสนสุด
ก็ Glass Spreader
แปดสิบสามแมกนีเซียม
ก็ใช้อลูมิเนียมแค่หนึ่ง
น้ำน้ำสอง
ถ้าเตรียมของมาดีเราก็อาจจะปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้นครับ
โอเค
เราไปดูของก่อนนะ
แมกนีเซียมแล้วก็น้ำสองใช่ไหม
ว่าเราจะทำอะไรกันต่อดี
งั้นก็ต้องไปเอาน้ำแข็ง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อุ้ย มัน
อุ้ย
บั๊กได้ยังไงวะโลกมืดตึบเลย
ไหนเป็นยังวะน่ะ เอ่อภาพมันไม่โหลดหรือว่าเป็นเวอร์ชั่น
กีท้อง ตัวโลกยังสวยอยู่เลย
อะไรนะ
บ้าบอ
สุริยุปราคาเหรอ
แข็งสองก้อน
อันนี้ต้องเป็นสุริยุเนาะเพราะว่าตอนเช้า แมกนีเซียม
แข็งต้องสักสามนะงั้น
แล้วก็น้ำแข็งสองก้อน จืด
โอเค
แมกนีเซียมเก็บเผื่อไว้ อาจจะทำได้อีกสองเครื่องมา
แข็งสาม
ไม่รู้อะดูก่อนโอเคไปหาน้ำแข็งต่อครับ
เราไว้กินด้วยครับเพราะว่าเรา หิวน้ำบ่อยมาก
ชื่อ Glass Spreader นี่
จนกว่าเราจะผลิตน้ำเองได้นะ
น่าจะช่วยเพิ่มออกซิเจนได้แบบ
เพราะว่าน้ำมัน เต็มพื้นที่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
อย่างเยอะบอกเลย โอเคไป
เพราะฉะนั้นเราต้อง
ตึนตึนตึน
โอ๊กหมอกลงหมอกลง
บางทีสภาพบรรยากาศมันก็ทำให้เรา
แต่ต้องทำเข็มทิศแล้วมั้ง
เล่นลำบากนะ
จะได้เดินทางกลับบ้านถูก
แล้วเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้มีอุปกรณ์เข็มทิศกับ
โอเค ท้องฟ้าเปลี่ยนไป
อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเป็นบีคอน
ชุบ
ทำให้เราเดินทางเคลื่อนไหวอะไรลำบากลำบาก
อืม จะทำอะไรนะอ๋อ
ทำน้ำกันครับ
ทำน้ำสองขวดครับ
สองขวดเนาะ เราถึงจะได้ grass spreader หนึ่งอัน
ได้น้ำ สองขวดปุ๊บใช่ไหม
แล้วก็
ก็ซีดเลอมากมา
seed เลอมา
ทำเลยได้ไหมอลูมิเนียมหนึ่งชิ้น
เหลืออลูมิเนียมหนึ่งครับ อลูมิเนียมนี่เอามา
จัดไป
ไปวางอีกหนึ่งจุดครับผม
เราจะปลูกต้นไม้กันอย่าง
ตรงนั้นมีแล้ว
ชุ่มชื้นกันเลยทีเดียว
เห็นไหมหญ้าขึ้นโอ้โหเขียวบานสะพรั่ง
นี่แหละที่เราต้องการ อ่างั้นเราไปปลูกตรงนู้น
จัดไปอีกหนึ่งครับผมเอาแถวๆนี้แล้วกัน
เราจะปลูกแถวๆนี้
ไม่ต้องไอ้นี้มาก
โอเค
โอเค
ตรงนี้เลย
โอ้โหเพิ่มออกซิเจนแบบ
ออกซิเจนเพิ่มแบบ
โหดๆ
คุ้มค่าบอกเลย
เอาเลอมามาสร้าง ความอุดมชุ่มชื่นนะครับผม ถือว่าคุ้มแล้ว อีพี นี้เรา
ทีนี้ ตัวขุดตัวนี้ต้องใช้อลูมิเนียมสอง
สร้างความเขียวชอุ่มให้กับ ที่นี่ได้ละ ตอนนี้ถือว่าคุ้มมาแล้วนะครับ
ยาก
ก็
มันเพิ่มน้อยมากเลยตัว
สำหรับการทำของเนี่ย มันจำเป็นต้องไปที่ยานบ้างบางครั้ง
เพิ่มความร้อนแค่ศูนย์จุดสองห้า
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับแร่จำเป็นที่สุดใน
แต่ค่า pressure มันก็เพิ่มเยอะอยู่
เกมนี้
เพราะฉะนั้น
คืออลูมิเนียม อิริเดียมแล้วก็
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำ
ยูเรเนียม มันจะช่วยเราได้ในหลายๆ
<coughs> ตอนนี้ถามว่ามันวิ่งเร็วไหมก็ดูดิ
มุมมองเลยแหละ
ดูเปอร์เซ็นต์การวิ่งดิ
ตอนนี้เราใกล้สู่
ก็เดี๋ยวทีนี้ไม่เล่นเยอะแล้วกันครับผมเพราะว่า
สภาวะฝนตกเต็มตัวครับผม
ถ้ามันเปลี่ยนจาก
ก็
stage rain เป็น
สำหรับอี พี นี้ถือว่า
stage ต่อไปแล้วก็ถือว่า
การเคลื่อนอ่า
เรามาไกล
เขาเรียกอะไรนะ
ตอนนี้ไฟเราเหลือหกสิบหก
การขยับ
กิโลวัตต์เก็บไว้ก่อน
ไปตามสเต็ปเนี่ย ถูกต้องแล้วครับผม ของเรามาเรื่อยๆ
ดีสุด
และเราก็ทำไปตามนั้นได้แต่สิ่งที่เรายังทำไม่ได้คือไบโอโดมนะ
อันต่อไปน่าจะต้อง biodome แต่ว่าโอ้ ย ซีเฟลมา
ซึ่งของมันไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่า
โคบอลอลูมิเนียมซูเปอร์อลลอย
อ่า เราต้องเอาไปทำอย่างอื่นก่อน ไบโอโดมเนี่ยมันจะกินไฟ
ให้ตาย
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปทำในอีพี
อยากได้โอเอ็กแทรกเตอร์มากเลยนะ
อื่นนะครับผม ต่อไปก็คือ Ore Detect
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว
Extractor ถ้าเราขุดได้เนี่ย
มันมืดแล้วใช่ไหม
ถือเป็นนิมิตหมายอันดีกันเลยทีเดียว
แสงมันหายไป
ถ้ามันขุดได้แล้วเนี่ยเราแทบไม่ต้องเดินไปไหนเลยครับ
มืดจริงด้วย
มีหน้าที่รอไปทำอย่างอื่น
ช่างมันครับ
แล้วก็กลับมาเก็บของ
โอเค
แค่นั้นเอง
ตอนนี้
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ
เราต้องไปดู เจ้า
โอเค กิน อ้าวลืมน้ำ
อะไรอะไร ไอตัวน้ำแข็งที่มัน
จะออกไปดูของก็ไม่
ไอ้นี่ของแร่ออสเมียม
เดินเก่งๆ น้ำแข็งน้ำแข็งเรามีน้ำแข็งทำน้ำ
ว่ามัน ไอ้นี่ให้เราหรือยัง
โอเค
ต้องการแค่สองก้อนครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำที่เหลือได้
ทำได้ก็ จัดเลย
ไม่น่ายาก
กินเลย ไป
เพราะเราต้องการตัวขุดตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องเดินหาเราขุดแม่งดื้อๆตรงนี้แหละ
ออกไปเดินหาของกันดีกว่า คือถ้าไอ้แร่ออสเมียมมันละลายเร็วมันก็จะดีครับแต่ว่า
งั้นไปดูกัน ไม่เปลืองเวลาเท่าไหร่
มันถ้ามันยังไม่ละลายเนี่ย มันก็ยังทำอะไรไม่ได้ใน อี พี นี้นะ เดี๋ยวขอเดินไปดูกันแล้วกัน
อีพีหนึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับผม
ตึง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 
นานอยู่นะ
คือเดินลำบากมากนะครับเดี๋ยวถ้า
เล่นเองก็เหนื่อย
อี พี ไหนที่ได้ jetpack มาแล้วเนี่ย
การที่ว่า
ผมว่าจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้น แล้วก็เราอาจจะ
เราเล่น
ทำอะไรได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเราชอบครับแต่ว่า
ผมเชื่อว่าเป็นมันเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เพราะว่า
เรากลัวคนดูไม่สนุก
ตัว jetpack อะมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบว่า
<laughs> เราก็เลย พยายามเล่นที่แบบว่า
เหมือนเหมือนผีอะ เหมือนผีลอยอยู่บนพื้นหน่อยเดียวนะแต่ว่ามันไปเร็วๆวืดไปเลยนะ
มัน มีอะไรท้าทายแต่ว่าคอมเราก็ไม่สู้ดี
ยิ่งถ้า jetpack อัปเกรดนี่คือแบบโอ้โหเคลื่อนที่ยังกับมี
ข้อเสียมันมีอยู่ ทำไงได้ ไม่เป็นไร
อุปกรณ์กันเลยทีเดียวนะครับ
มาไกลขนาดนี้แล้วก็ต้องเล่นให้
ก็ ต้องรอติดตามชมกันต่อไป
จบครับผม
<laughs> ถ้า เราเห็น jetpack ของผมเมื่อไหร่ก็คงจะ
Early Access ตัวนี้มันอัปเดตมาไกลแล้วเพราะฉะนั้น
สนุกมากกว่านี้แน่นอนนะครับผมก็
เราน่าจะเล่นได้อีกหลาย อีพี นะครับผมก็
ถือว่า
ติดตามกันต่อไป
มาร่วมสนุกกันไม่ว่าจะคนดูจะดูกี่คนผมไม่หวั่นนะครับผมผมบอกแล้ว
เพราะว่าผมก็ว่าจะเล่นให้ถึงจุด ของสูงสุดของเกมเลย
การทำช่องนี้ก็
มันสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
ทำด้วยความที่ตัวเองรักในการเล่นเกม
แต่ถ้ามันเปิด ตัวเต็มเมื่อไหร่มีเนื้อลงเนื้อเรื่องเราก็จะเล่นอีกครับผม
ก็เลยคิดว่า ได้แค่ไหนก็
เป็นเกมที่เราจะติดตาม
เอาแค่นั้นเราไม่โลภ
รูปแบบของเกมมันไปตลอดเลย
โอเค ไปลุ้นกันว่าน้ำแข็งมันจะละลายหรือยังนะครับผม
มัน น่าติดตามมากๆกดหรือยัง
เออ เหมือนจะละลาย
โอ้อยากได้แร่ออสเมียมอ่ะมันกดยากมาก
หน่อยนึง แต่ยังไม่เยอะแฮะ มันว่ามันละลายแล้วแต่ทำไมมันยังไอ้นี่อยู่วะ โอ้ย
เนี่ยแร่ออสเมียมมัน
ข้ามไปได้นิดเดียว
ติดอ่ะ
ยังไปไม่ได้ไม่สุดนะครับผม เสียดายจังนี่ต้องการแค่ออสเมียมก้อนสองก้อนเนี่ยที่อยู่ตรงนี้
ผมอยากได้แร่ออสเมียมเนี่ยตัวสีเนี่ย นี่มันอยู่ตรงนี้แค่สองก้อนถ้าตรงนี้ละลายคือได้เลยเนี่ย
ถ้าได้สองก้อนนี้ขึ้นมาคือทำไอตัวขุดได้เลย Ore Extractor
โคตรเซ็ง
ได้ทันที
ไม่เป็นไรกลับก่อน
โอเคครับไม่เป็นไร เราชวดของออสเมียมไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แวะห้องแป๊บหนึ่ง
จะขอชาร์จ
หายใจ ไม่ทั่วท้องเลยครับผม
การหายใจแป๊บ
ชุบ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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตายเร็ว <laughs> เรา
ปั๊มแล้วป้า
เราเตรียมมาแต่เราไม่ควรใช้มันนะครับ
กลับบ้านได้
ตรงนู้นก็มียานะ
ตรงนู้นมียานสองลำ
นะ เห็นไหมอยู่ตรงนั้นนะ
ต้องไปสำรวจให้ได้
เราก็ต้องไปสำรวจนะครับผม ก็
ชุบชุบ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เราไปดู
ถ้าเรามีของพอเนี่ยเรา
ถ้ำ
น่าผลิต
อิริเดียมดีกว่า
jetpack เนาะ
รู้สึกจะเป็นถ้ำอิริเดียมไม่ใช่ถ้ำยูเรเนียมหรอก
เพราะว่า jetpack จะช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นนะครับผม
เป็นถ้ำที่เป็นแร่สีแดงนะครับผม ก็ อยู่ใกล้ตัวเราพอสมควร
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยว
ผมคิดว่า
ก่อน jetpack
น่าจะ มีผลแน่นอน
เดี๋ยวผมขอ
มีผลในการ
เดินไปสำรวจต่อ
ทำของเรามากขึ้นแน่นอน
เตรียมของด้วย
ดูก่อน เราต้องเตรียมสร้างห้อง
iron สอง
iron สองสาม
สาม ไทเทเนียม
แล้วก็ไทเทเนียมสองแล้วก็ซิลิคอนหนึ่งครับผม
สองซิลิคอนหนึ่ง โอเค
เพื่อทำห้องห้องหนึ่ง
เก็บของไปด้วยแล้วก็นี่ไปด้วย
ใส่ประตูด้วยเนาะ
เราจะไปสร้างห้องหายใจที่
เอาไทเทเนียม แล้วก็
ตรงนู้นนะ
อืมอืมไทเทเนียม iron
iron หนึ่ง
iron สอง
iron สอง
iron สามเอาซิลิคอนดีกว่า
ซิลิคอนหนึ่ง
โอเค
อุ้ย
เจอกล่องเจอกล่องเจอกล่อง
มีกล่อง
ปัก เอ้า มีอลูมิเนียมด้วยเอาเรื่อง
iron สาม เก็บไปก่อน
เก็บ เก็บ เก็บได้เก็บได้
เก็บได้เก็บนะครับผม
เก็บได้กินได้ เอาหมดครับผม
ผมยังมา
โอเค
iron สองไทเทเนียมสอง
น่าจะครบแล้วมั้ง ไป ไปถ้ำอิริเดียมกันเถอะ
iron สามไทเทเนียมสองซิลิคอนหนึ่ง ไทเทหนึ่งครับ
เฮ้ย บูปิน ปลด
flower pot
flower
มันคืออะไรวะ
pot เอ่อ ผมเดาว่าน่าจะเป็น
flower pot pot
อะไรนะ เป็นเหมือนกระถางดอกไม้
อ๋อเป็น
ในบ้าน เราต้องรอนะครับผมเราถึงจะปลูกดอกไม้ได้
ต้นไม้ในบ้านครับไม่เป็นไร
ตอนนี้เราปลูกได้แค่หญ้านะครับผม
มันปลูกได้ปลูกได้
เรายังไม่ได้ปลดไบโอโดเรายังทำอะไรไม่ได้เลย
เห็นได้ชัดว่าตรงนี้มันละลายนะครับผมมีน้ำไหลลงมา
โอเคถ้ำอยู่ข้างหน้านี่แหละ เนี่ย ไอ้ที่มี
เพราะฉะนั้นถ้ำนี้จะเป็น
เหมือนละอองน้ำไหลมานี่แหละ ที่นี่แหละครับที่เรา
แหล่งขุมทรัพย์ที่ดีนี่เองนะครับผม
จะเจอแร่ที่เราต
ไปเราเดินไป้ดูกันดีกว่า
องการนะ โอเค
ตรงนั้นมียาน
โอกาสจะหมดเฉยเลยมัวแต่เก็บของ
ไปยังวะอยากรู้อ่ะ
<laughs> ตรงนั้นก็มียานะเดี๋ยวต้องไปดูนะเนี่ย
โอเคขอเข้าไปสำรวจหน่อย
โอเคเราสร้างแถวๆนี้แล้วกัน
โอเคครับผมตรงนี้ดีครับ
เอาห้องเอาห้อง ห้อง ห้อง ห้อง
สร้างห้องตรงนี้หนึ่ง
จัดมา ด่วนๆเลยครับ อากาศจะเบิด
แจ่ม โอเค
เรียบร้อย โอเค ขอชาร์จอากาศก่อน ปื๊ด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 
ใจเข้า
โอ้โห โดบ โดบ โอ้โห โอ้ย อากาศชื่นใจจังเลย
ไป ดูซิว่า
<laughs> โอ้ย
มีอะไรบ้างนะครับผม
เป็นคนเสพติดไปได้ โอเคครับถ้ำนี้
เดี๋ยวเราค่อยเดินออกได้เอ๊ะเห็นแล้ว
แร่อิริเดียมจะส่งแสงสีแดง นี่ไง
มาแล้วครับอิริเดียมก้อนแรกที่เราต้องเจอนะครับ
เรียบร้อยนี่แหละที่เราต้องการ โอ้โห เกาะอยู่ตามซอกหิน
เจออิริเดียม
<laughs> แร่อิริเดียมชอบซ่อนนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เก็บรัวๆครับ
จะอยู่ตามหลืบตามซอกนะ
อิริเดียมมีข้อจุดเด่นก็คือสีมันจะแดงๆ
เนี่ยติดอยู่ตาม โขดหินก็มีเห็นไหม
เหลืองๆติดตาม
เก็บไปเลยครับผม เก็บเพื่อให้ทำอิริเดียมรอดได้นะ
แถวๆนี้แหละ เราก็ต้องตาดีนิดนึง
มัน ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผม
ยังไง
นี่จะแล้ว ก็ในถ้ำนี้เท่าที่ผมจำได้
ต้องการกี่ก้อนเก้าก้อน
รู้สึกจะมีอลูมิเนียมด้วยแล้วก็ยูเรเนียมจะอยู่ตามกล่องนะ
เราทำ iridium rod อันหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายโอเค
แต่ว่า พูดง่ายๆก็คือถ้ำนี้ก็คือถ้ำของอิริเดียม
ก็ต้องเตรียม ของไว้รอ
นี่อลูมิเนียม
อลูมิเนียมในนี้ก็มี
เดี๋ยวเรามาเก็บแน่นอนครับ เพราะว่า
ข้างบนเหมือนจะเป็น super alloy
มันมีอลูมิเนียมหลายชิ้นน่าดู นี่
โอเค
มีทางเชื่อมเยอะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะ
เราต้องสำรวจให้หมดเดี๋ยว
ชุบชุบโอ้ยโอ้ย
อี พีต่อไปเราค่อยมาเช็คอีกทีครับ
มันแหลกๆนี่คือโหลดโหลด map นะ
แต่ตอนนี้เราต้องการของก่อน เอ้ย นี่ไงตัวกรองน้ำเรามาแล้วนะครับ
Atmosphere Water Collector เอ้าเจอแล้วครับตัวกรองน้ำของเรา
บอกได้คำเดียวว่าตัวนี้ดีมากๆครับ เราไม่ต้องหาน้ำแข็งแล้ว
โอเค
เรามีน้ำเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหกเจ็ดก้อน อีกสองก้อนเราจะ
อีกสองครับผมเราจะได้
ได้อิริเดียมรอดแล้วครับ
Iridium Rod
โอเคเก็บไปก่อนนะครับ แปดนะครับ
หนึ่งแท่ง
ก็ชั้นล่างนี้น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนครับ
ถือว่า
ชูเวฟ
มาไกลมาก
มีอะไรให้ดูบ้าง อุ้ยเกาะอยู่ตามหินเต็มเลย
โอ้เต็มไปเลยของ
สุดยอด นี่แหละที่เราต้องการ
ของเต็มเลยครับผม
เรียบร้อยครบแล้วครับ
เรียบร้อยครบแล้วเก้าอัน
เก้าก้อนปะ
สองสามสี่
สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดแปดเก้า
โอเค
โอเคครับ
ไปดูต่อนะครับ
เอ่อเผื่อไว้หน่อยก็ดี
ว่า มีอะไรอีกไหม มันมีของเยอะเลย
สักก้อน
ไม่ใช่น้อย
ติดไว้
นี่เก็บเผื่อไว้
ติดไปนวมติดไปนวม
ของน่าจะเต็มพอดี
แต่เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นระหว่างทางนี้
ลองไปดูแถวนู้นครับว่ามีอะไรบ้างนะแค่เดินสำรวจดู
มันเป็น super alloy นะ
เออมันมีของมีอะไรเยอะเลยว่ะ
เป็นกล่องครับไม่ใช่ super alloy นะ
เต็มไปหมดทั้ง อลูมิเนียมทั้งไอ้นี่ นี่แหละ เจอแหล่งอลูมิเนียมแล้ว มีอิริเดียม
เป็น
ไอ้ยูเรเนียม
ยูเรเนียม
เห็นไหม เดี๋ยวเรากลับมาเอาครับ
ในก้อนยูเรเนียม
เพราะว่าเรายังไม่เจอถ้ำยูเรเนียมนะ
โอเคครับ
อิริเดียมเต็มเลย
ของเต็มเลยแต่ว่า
อยากขนกลับบ้านเลย
มันยังเอาไม่ได้เราเอาเท่าที่ได้ก่อน
<laughs> ให้ตายเถอะ
โลภมากไม่ได้ครับผม
แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าเรามีตัวขุดอ่า
กลับไปที่
ไออิริเดียมนะเราก็แค่
ตัวไอ้นี่เราก่อนนะ
เอามาตั้งไว้ในนี้นะครับ
ฐานสำรอง
มันก็จะขุด
ออกซิเจนเลเวล low แล้วเร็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 ว
อิริเดียมให้เรา ถือว่าแจ๋ว แค่นี้ก็สบายใจแล้ว
ตอนนี้เราได้ถ้ำอิริเดียมแล้วเหลือถ้ำออสเมียมกับถ้ำ
อี พี นี้ถือว่าคุ้มแล้วครับผม กับการ มาหาของนะเราได้อิริเดียม
ยูเรเนียมนะครับผม
มาเยอะพอสมควรเลย
จะทำให้เรา
ก็
มีถ้ำทุกรูปแบบ
เดี๋ยวเรากลับไปก็จะได้ปิดคลิปแล้วเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นถ้าออสเมียมละลายเมื่อไหร่
ขอเดินทางกลับสักครู่ครับผมเดินทางกลับไป
เราจะเอาตัวขุดไปขุดไว้ให้หมดเลยเราจะได้ไม่ต้องเดินเก็บครับผมให้มีหน้าที่ขุดอย่างเดียว
ก็ อีพีนี้ก็ถือว่า
โอเคกลับบ้านได้
ประสบความสำเร็จเยอะนะครับผม ค้นพบแหล่ง
อี พี นี้
อ่า
ได้งานแล้วครับผมสบาย
แหล่งเขาเรียกอะไรนะ แหล่งของอิริเดียมที่มันผุดขึ้นมาและเกิดเองตามธรรมชาติเหมือน
ก็ทำตัว กรองน้ำฝนไว้เลยจะได้ไม่ต้องหาน้ำอีก
แร่ทั่วไปที่อยู่ตามพื้นนะครับผม ก็ถือว่า
ดีจ
คุ้มัค่ามากๆที่เราได้ของพวกนี้มานะ
ดๆบอกเลย
มัน
ฝนเริ่มตกยาวแล้วนะ
ส่งต่อให้เราทำของได้มากขึ้นเลยนะครับผม
รู้สึกว่าจะข้ามช่วงมาแล้วเนี่ย
เรื่องนี้ คุ้มบอกเลย
ชัวร์เลย
ก็ อี พี ต่อไปก็มาคอยเชียร์กันนะครับว่าเราจะได้อะไรต่อในการ
มันผ่านช่วงไอ้นี่มาแล้ว ช่วงฝนตก
สร้างโลกใบนี้นะครับ ใบนี้
เพราะว่ามันวิ่งเร็วขนาดนี้ผมว่าน่าจะข้ามช่วงฝนตก
โลกใบนี้ จะเป็น โลกของ Jay ja Play นะครับผม
น่าจะเป็น
เราต้องทำมาให้ดีที่สุดเลย
หน้าต่อไปได้แล้ว
ก็ขอบคุณ
เป็นเทอเรนเทอร่าอะไรสักอย่าง
สำหรับการรับชมทุกคนจริงๆครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้มันแบบว่า
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe
กึ่งวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะว่าเออโลกเราแม่งกำเนิดขึ้นมาจากอะไรใช่ไหม
ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็อีพี นี้
มันก็อารมณ์ประมาณนี้แหละฝนตกเรื่อยๆจนเกิดแบบ
อยากจะ พูด มากกว่าเดิมก่อนปิดคลิป เพราะว่า
สิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนาะ
ตัวผมเองเนี่ย
แต่ทีนี้ว่า
ตอนนี้ก็รอบรรจุเป็นครู
เราจะ
เราก็
ได้เห็นการ
เห็นกันตั้งแต่ยัง
พัฒนาการมากแค่ไหนก็เท่านั้น
ผมยังไม่ได้ไม่ได้บรรจุเนาะแต่ถ้าบรรจุแล้วผมสามารถซื้อคอมซื้ออะไรเองได้เนี่ย
โอเค แล้ว ไปดูกันว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้ว
ผมก็อาจจะเล่นเกมที่ใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่า
เรียบร้อยครับผมเป็น
เมื่อคอมดีขึ้นอ๋อมันอัพขั้นครับผม
rain เป็น liquid water นะครับผม liquid water liquid liquid
ตอนนี้จาก rain เป็น liquid water ก็คือ น้ำจะจับตัวกันแล้ว ก็ต่อจากเมื่อกี้ก็คือผมจะทำ
ที่ทำไมว่า liquid water ไม่รู้ครับแต่ว่า
คอมพิวเตอร์เพื่อใช้งาน
เราต้องการทำ
นะครับผมก็น่าจะ
Iridium rod รอไว้
ดีในอนาคตเลยแหละเพราะว่าผมจะ
Iridium rod ทำเลยหนึ่งแท่ง
เล่นเกมที่ใหญ่ขึ้นได้
ไม่คิดอะไรแล้ว
เพราะฉะนั้น ก็รอลุ้นกันไปเลยนะครับว่าว่าเรา
ทีนี้ ยูเรเนียมกับ super alloy
จะ เล่นเกมอะไรกันก็ไปติดตามกันนะครับว่า
ยูเรเนียมเรามีแค่สอง เราต้องการ
อีพี ต่อไปเราจะเจออะไรกันแล้ว
ก้อน แล้วก็ทำ super alloy แล้วเราอาจจะได้ jetpack เลย
เมื่อผมได้บรรจุแล้ว มีคอมของตัวเองที่ดีกว่านี้
โอเคครับ อี พีนี้ก็ถือว่าได้แค่นี้ก็
ก็จะเล่นเกมที่ดีกว่านี้ครับผมก็
top form สุดๆแล้วนะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมจริงๆครับ
เพราะว่า
ไม่ว่าจะติดตามกันกี่ครั้งกี่คนก็
เราได้ของที่เราต้องการเยอะมาก
ขอให้ทุกคน
เนี่ยเราเก็บของตุนไว้เผื่อเผื่อเผื่อแบบเยอะมากอะ
โชคดี อย่าได้มี อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับผมให้มาดูผม
ใช่เยอะธรรมดา โอเคครับผมก็
ไปตลอดนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อีพี
อี พีนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
หน้านะ บายบี
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บายบี